สวัสดีครับ เจอกับ Loongder Rider นะครับมื้อนี้ มื้อนี้จะพามาเบิง รถคลาสสิกครับ เป็นยี่ห้อ Triumph ครับ Triumph Thunderbird หกร้อยห้าสิบซีซีครับ รถคันนี้เจออยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับ รุ่น Thunderbird จะผลิตอยู่ประเทศอังกฤษในยุคปีประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าหกห้าครับ รถคันนี้เป็นทะเบียนแท้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้เห็นเจ้าของเพิ่นว่าเป็นรถปีหนึ่งเก้าห้าหกครับ เบิ่งหัวกะโหลกเลื่อนไหมเป็นของลูกค้าแท้เลยครับ ครับมาคุยกับเจ้าของรถครับ คุยนิดๆน้อยๆครับเพิ่นให้เวลาได้นิดนึงครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม ซื้อรุ่นมันรุ่นไหนครับ
รุ่น Thunderbird ครับ
Thunderbird หกร้อยห้าสิบซีซี ทะเบียนแท้อยู่บ่ ว่าอาถาม ทะเบียนแท้บ่ สุดยอด Thunderbird หกร้อยห้าสิบซีซีครับ รถคลาสสิก ทะเบียนแท้ทะเบียนแท้
ทะเบียนแท้แต่ขาดแล้ว
ไม่เป็นไร
ขาดไปสองปีแล้ว เดี๋ยวปีที่สามนี่แหละเดี๋ยวเข้ากลับไป
ไม่ใช่สาระขอให้ทะเบียนแท้ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้เด้อครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณสมาชิกของ Loongder เด้อครับที่ให้กำลังใจตลอดมาถ้ามักคลิปแบบนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Loongder Rider เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ